วันนี้ คุณเคยประกาศ ว่าจะมีสงครามกับผม ผมก็พร้อมที่จะมีกับคุณทุกรูปคดี ทุกรูปคดี ผมไม่ทำอะไรคุณอยู่แล้ว ถ้าคุณไม่ทำอะไรผมก่อน
หมึก
ตอนนี้คุณเล่นผมโซเชียล
ใช่
ผมก็จะเอาคืนคุณ ต่อไปเนี้ย ผมจะทอนคุณทุกอย่างเลยนะ
อ๋อ
คุณเล่นผมโซเชียล ผมไม่ยอมแล้วนะ ผมไม่อยากมีแสงด้วย แล้วเสียเวลาผมด้วย แทนที่ผมได้นอนพวกนี้
ไม่เอาตังค์ไป เลี้ยงครอบครัว
ถ้าคุณเล่นโซเชียลผม ผมจะเล่นโซเชียลคุณ แต่ถ้าคุณจะมาปองร้ายผม ทุกคนก็รู้ไว้นะครับ ว่ามีแค่ผมกับเขา และครอบครัวผม แค่นั้น ส่วนเหมือนคุณนะ
วันวันไม่ทำ
ไม่ได้ถนัดอะไร เพราะผมมีอะไรต้องทำ ผมไม่มี เวลามาทำร้ายใคร หรืออยากได้อะไรจากใคร ผมแค่ไปหาเงินในทุกๆวัน
อืม
ในทางสุจริต ผมรอมานานแล้วนะ เนี่ย นั่นแหละ แล้วคุณอยู่ไหนที่จะขึ้นไลฟ์กับผมเนี่ย เพื่อนคุณด้วย หรือนู่นนี่นั่นด้วย เอาปืนมาขู่จะยิงผม
บอกว่าลบลบลบเม้นก่อน
ลงเมนก่อน
อืม
เนี่ย
ลงไป
ผมเห็นมานานแล้วนะ แต่ผมไม่โพสต์
มันอยู่ร้านเหล้าหาดวอน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใครเห็นไม่ใช่ไม่เกี่ยวว่าอยู่ไหน วันนี้ คุณเคยประกาศ ว่าจะมีสงครามกับผม ผมก็พร้อมที่จะมีกับคุณทุกรูปคดี
ไม่ใช่
ทุกรูปคดี ผมไม่ทำอะไรคุณอยู่แล้ว ถ้าคุณไม่ทำอะไรผมก่อน
หมึก
ตอนนี้คุณเล่นผมโซเชียล
ใช่
ผมก็จะเอาคืนคุณ ต่อไปเนี้ย ผมจะทอนคุณทุกอย่างเลยนะ
อ๋อ
คุณเล่นผมโซเชียล ผมไม่ยอมแล้วนะ ผมไม่อยากมีแสงด้วย แล้วเสียเวลาผมด้วย แทนที่ผมได้นอนพวกนี้
ไม่เอาตังค์ไป เลี้ยงครอบครัว
ถ้าคุณเล่นโซเชียลผม ผมจะเล่นโซเชียลคุณ แต่ถ้าคุณจะมาปองร้ายผม ทุกคนก็รู้ไว้นะครับ ว่ามีแค่ผมกับเขา และครอบครัวผม แค่นั้น ผมจะได้ไม่ตายฟรี แค่นั้นเอง ผมกลัวคุณไหม ผมกลัวครับ กลัว มากด้วย นะครับ เนี่ย 3,000K แล้ว คุณอยากได้ยอดไลค์อยู่แล้ว คุณชอบอยู่แล้ว ขึ้นมาเลยครับ เพื่อนคุณที่อยากออกตัวให้คุณ มาได้เลยครับ แสดงตัวมาเลย แสดงตัวมาเลย ได้หมดเลย ตำรวจมีไว้ทำอะไรอ่ะ ตำรวจเขาเงียบๆครับ ฉลาดเจอฉลาดกว่านะ เนี่ยแค่ไม่ออกมา หลังจากเนี้ย ออกมาแล้ว ขอบคุณพี่ๆใครหลายๆคนที่รักผม ขอบคุณใครหลายๆคนที่ยังเข้าใจ ขอบคุณมากๆแล้ววันนี้ที่ผมออกมาพูดอ่ะ ผมไม่ได้หิวแสงนะ ผมแค่อยากจะออกมาให้ทุกอย่างมันเคลียร์
โอ้ไม่หิวแล้วอะไรเงี้ย
ผมออกมาเต็มลำเหมือนคุณเลยนะตอนเนี้ย เนี่ยออกมาเต็มลำเหมือนคุณเลย
อืม
นั่นแหละครับ แต่ถูกลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะแถลงข่าวแต่ก็อีกเรื่องนะไม่เกี่ยว แต่ถ้าคุณมีอะไรอยากพูดพูดมานะครับผมต้องนอนแล้ว ตี 2แล้ว ผมทำงานเลี้ยงครอบครัว ไม่ได้มีเวลาอยู่คนเดียวเลย ทำไงให้ทุกคนมีกินทำไงให้ทุกคนมีความสุขทำไงให้ทุกคนภูมิใจในตัวผม ไม่เกี่ยวกับหมายจับนะ ไม่เกี่ยวเลย ถ้าไม่เกี่ยวกับหมายจับก็ได้ ขอบคุณที่รักผมนะครับ ขอบคุณจริงๆผมรักคนทุกคนที่อยู่กับผม ผมก็เคยพูดดีกับคุณนะผมหวังดีกับคุณมาก นั่นแหละ ชีวิตไม่ต้องมีเสลด เยอะ โอเคครับขอบคุณนะครับ พรุ่งนี้แถลงข่าวนะครับแล้วผมก็รอวันเขาแถลงข่าวนะ เห็นเขาพูดอยู่ว่าเขาจะมีมาสน.มีนบุรีมีนักข่าวมา
อืมใช่นักข่าวพูด
อ่ะรอหรือเจอกันก็ได้ที่เคยพูดว่าโหนกระแสเจอกันก็ได้
จะมาหรือเปล่า
หรือจะแอบจะมาลอบฆ่าผมก็ได้ ผมระวังตัวผมหมดแล้ว คุณระวังตัวคุณหรือยัง
อืม
เท่านั้นแหละครับ
ไม่กล้าเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนคุณจะหัวเราะผมคุณไปเป่าหูใครว่าผมอย่างนั้นอย่างนี้ คุณอยู่กับความจริงนะความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย
อืม
คุณรู้ไว้ด้วยนะ คุณเข้าใจว่าความจริงบ้างหรือยัง ความจริงที่ต้องตื่นมาความจริงที่ต้องทำมาหากินความจริงที่ต้องหาแดกสุจริตคุณรู้หรือยังว่ามันคืออะไร แค่นี้แหละครับผมจะนอนแล้ว แล้วผมรอพรุ่งนี้อยู่นะครับ ผมจะยอมความคุณก็ได้
ไม่ยอม
แค่ ไม่ใช่แม่
ไม่ยอม
ไม
ไม่ยอม
่
ไม่มีทางยอม กูไม่ยอม
ก็มาคุยกันหรือว่าถ้าคุณไลฟ์สด
กูไม่ยอมไอ้สัตว์
กูก็ไม่ยอม
ขอให้ผมขึ้นกล้องขอให้พี่บอลขึ้นกล้อง อย่างน้อยว่าขอให้พูดความจริงกันบ้างก็ดี
ใช่เอาความจริงมาคุยกันอย่ามา
ใช่
แล้วเพื่อนมึงนะไอ้สัตว์พวกเก่งๆ
ขี้โม้ขี้ฟันปวดหัวเหี้ย
อ่ะเอางี้จบแล้ววันนี้เราจบวันนี้ที่เราคุยกันแล้วเราตกลง
เก่งไอ้สัตว์เพื่อน
กันแล้วว่าเราพร้อมแล้วนะครับ เพื่อนคุณก็ได้หรือใครก็ได้ มาคุยความจริงกัน
เรา save ไว้หมดแล้ว
มาคุยความจริงกัน
โอ้เพื่อน
ผมพร้อมหมดแล้ว
ไอ้เตี้ยไอ้สัตว์
ผมพร้อมหมดแล้ว
ไอ้ชักว่าวไอ้เหี้ย
ผมกลัวตายไหมผมกลัวตายผมนักเลงไหมผมไม่ได้นักเลงแต่ผมว่า
บ้ากามไปข่มขืนเขาไอ้สัตว์
ผมรู้จัก
อืมเบาๆเรื่องนั้นน่ะ
หมดทุกคนรักผมหมดทุกคนพ่อปกป้องผมหมด
เพราะเราไม่เคยทำร้ายใคร
แต่ผมไม่เคยล้าลานใคร
ไม่เคยทำร้ายใครเลย
โอเคนะครับ ตามนี้แหละ
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายต้อยด้วยนะคะบ๊ายบาย